ความผิดเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่หน่วยงานรัฐ เจ้าพนักงานของรัฐเนี่ย ก็จะมีการไปเชื่อมโยงอยู่สองส่วนใหญ่ๆส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องความผิดเกี่ยวกับความผิดอาญาทางอาญา การลักทรัพย์ การยักยอกทรัพย์ การละเว้นปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ หนึ่งห้าเจ็ด หนึ่งสี่เจ็ด ต่างๆอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่อง ความผิดเกี่ยวเรื่อง ค่าเสียหายทางละเมิด ถ้าเกิดความเสียหายต่อหน่วยงานรัฐ ความเสียหายที่เป็นตัวเงิน เช่นมีการ ยักยอกทรัพย์สินเงินทองต่างๆของหน่วยงานราชการหรือหน่วยงานองค์กรของรัฐ หรือกรณีที่ทำให้ทรัพย์สินของหน่วยงานเสียหาย ก็อาจจะมีการฟ้องร้องในเรื่องของ ค่าเสียหายทางละเมิดได้นะครับ ทั้งสองส่วนนี้นะครับ ส่วนใหญ่แล้วหน่วยงานของรัฐเนี่ยก็จะมีการตั้งกรรมการสอบข้อเท็จจริงก่อน นะครับองค์กรของรัฐมีการตั้ง กรรมการสอบข้อเท็จจริงก่อน นะครับ บางกรณีก็อาจจะไปแจ้งความ นะครับให้พนักงานสอบสวนส่งเรื่องให้ปปท.ปปช.ดำเนินการ ไต่สวนนะครับ รวบรวมพยานหลักฐานต่างๆว่า คดีมีมูลไหมมีความผิดไหม นะ เห็นควรที่จะ สั่งฟ้องดำเนินคดีทางอาญาไหม ซึ่งการฟ้องคดีส่วนอาญาก็มีทั้งในส่วนของ พนักงานอัยการเป็นโจทก์ฟ้องเอง นะครับหรืออาจจะเป็นส่วนของทางปปช.เป็นโจทก์ฟ้องเอง นะครับแล้วแต่กรณีบางกรณีก็อาจจะเกิดจาก ราษฎรเป็นคนฟ้องหน่วยงาน ฟ้องเจ้าหน้าที่รัฐ ก็สามารถตั้งต้นคดีได้เหมือนกัน ส่วนที่ ราษฎรฟ้องเอง ส่วนหนึ่งก็อาจจะมองว่าการส่งเรื่องหรือเอาเรื่องไปให้ทาง ปปท.ปปช.หรือพนักงานสอบสวนเนี่ยสอบอาจจะทำให้มัน ล่าช้าเนื่องจากปริมาณคดีมีเป็นจำนวนมาก ราษฎรก็สามารถใช้สิทธิ์ในการ ฟ้องคดีเองได้ถ้าเป็นผู้เสียหาย ในคดีอาญาเกี่ยวกับ การปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับ ที่ขั้นตอนการ สอบข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ย ถ้าใคร มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถ้าคนทุจริตเองเนี่ย อันนั้นมันชัดเจนเนาะ ว่าเป็นการทุจริต เอาเงินไปจริง ทำให้เสียทรัพย์จริงนะ แต่คนที่ทุจริตที่ถูกกล่าวหาว่าทุจริตเนี่ยบางกรณีก็มีข้อต่อสู้นะ สู้ว่าเขาไม่ได้ทำสู้ว่า ไม่ได้มีเจตนาทุจริต กระทำเพราะอะไรเหตุอะไร อาจจะสู้ในเรื่องของเจตนาก็สามารถสู้ได้เหมือนกัน ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไป ไม่ใช่ว่าจะสู้ไม่ได้เลย นะครับ ส่วนคนที่เป็น ผู้ร่วม ในกระบวนการต่างๆอาจจะเป็นผู้สนับสนุน หรือถูกกล่าวหาว่าร่วมกระทำความผิดเนี่ยก็ต้องมาดูเป็นคนๆไปเหมือนกันว่าเราเข้ามาเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ยังไงบ้าง เข้ามาเกี่ยวข้องตอนไหนเข้ามาทำเพราะอะไร มีเจตนาไหมนะครับ คดีที่เกิดขึ้นเป็นคดีอะไร ครบองค์ประกอบความผิดไหม ครบองค์ประกอบความผิดไหม อันนี้เป็นส่วนที่จะต้อง ดูข้อเท็จจริงเป็นเรื่องๆไป ช่วงรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มี แฟน TikTok นะ หลายท่านที่ ทักเข้ามาเหมือนกัน อยากปรึกษานะครับ มีทั้งบางท่านที่ เป็นผู้ที่ ยอมรับว่ากระทำผิดจริง รายไหนที่ยอมรับว่ากระทำผิดจริงผมก็แนะนำว่าให้รับสารภาพถูกนะครับ แล้วก็พยายามหาเงินมาคืนบรรเทาความเสียหายให้หลวงให้ครบถ้วนนะครับ เอาง่ายๆเงินหลวงเนี่ยจะกระเด็นไปแม้แต่บาทเดียวไม่ได้ต้องเอามาคืนนะครับ ส่วนเคสไหนบางเคสก็มีการ ยัง รู้สึกว่าตัวเองยังไม่ได้รับความเป็นธรรม ไม่ได้เป็นผู้กระทำตัวเองไม่มีเจตนาทุจริต อันนั้นก็ต้องหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์กันว่า ทำไมถึงคิดว่าตัวเองไม่ได้ทำทำไมถึงคิดว่าตัวเองไม่ได้มีเจตนาทุจริต มีพยานหลักฐานไหน มาสนับสนุนบ้าง อันนั้นคือส่วนที่ทางผมจะต้องไปดูแลอีกครั้งหนึ่งนะครับ การสู้คดีอย่างที่ผมบอกว่า อาญาทุจริตก็ต้องไปที่ศาลอาญา คดีทุจริตเป็นศาลเฉพาะเป็นศาลชำนาญพิเศษ เนื่องจากใช้ระบบไต่สวนนะครับ การต่อสู้คดีต่างๆนี่เราก็ต้องเตรียมพยานหลักฐานไปทั้งหมด เปิดหน้าตักเปิดหน้าตักใส่กันเลยว่าเรามีพยานหลักฐานไหนพยานบุคคลไหนที่เอาเข้าไปสืบนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ว่าเราควรจะมีการปรึกษาทนายความ ตั้งแต่ขั้นตอนการสอบสวนนะ บางครั้งบางกรณีบางท่านก็ไม่รู้ว่าตัวเองทำถูกไม่ถูกยังไง หรือบางทีไม่รู้ว่ามีระเบียบคำสั่งไหน กฎกระทรวงไหนประกาศฉบับไหนที่เป็นประโยชน์ตัวเองหรือเปล่า หรือไม่รู้ว่าพยานหลักฐานไหนที่เป็นประโยชน์ตัวเองที่จะต้องเอาไปให้คณะกรรมการสอบข้อเท็จจริง หรือพนักงานสอบสวน เขาทำการรวบรวมพยานหลักฐานเอาไปชี้แจงไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปดี ไม่รู้พยานหลักฐานไหนจะมีน้ำหนักเพียงพอไหม มันถึงเป็นเหตุเป็นผลที่ว่าเราควรจะไปปรึกษาผู้รู้นะ อาจจะเป็นทนายความที่ปรึกษากฎหมายหรือบุคคลที่ท่านไว้ใจเนี่ย ให้ช่วยดูในเรื่องเหล่านี้นะครับว่าควรจะเอาอะไรไปชี้แจงดี นะซึ่งมันก็จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ ท่านใดที่มีปัญหาในสิ่งเหล่านี้นะครับ ท่านต้องหาข้อมูลเตรียมข้อมูลไปชี้แจง อันดับแรกก็ต้องดูระเบียบคำสั่งกฎหมายที่เกี่ยวข้องของท่านนั่นแหละมีข้อบังคับไหมมีระเบียบไหนให้ท่านปฏิบัติยังไงแล้วท่านได้ปฏิบัติยังไงอันดับแรกนะดูระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้อง สองดูข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นว่ามีข้อเท็จจริงอะไรบ้าง ใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่ยังไงแล้วก็มีพยานหลักฐานอะไรบ้างทั้งพยานเอกสารพยานบุคคล เตรียมให้พร้อม ดูว่าเรา ได้กระทำความผิดตามที่เขากล่าวหาไหม ดูข้อกล่าวหาว่ากล่าวหาว่ายังไง นะเตรียมชี้แจงตามนั้นหลักๆจะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนฎีกาข้อกฎหมายฎีกาแนวคำวินิจฉัยชี้ขาดตัดสินคดีตรงนี้ ถ้าท่านไม่ได้เรียนกฎหมายถ้าท่านไม่ได้เป็นทนายความเนี่ยบางทีอาจจะ ศึกษาลำบากดูลำบากเหมือนกันก็ให้ไปปรึกษาแนะนำให้ไปปรึกษาทนายความดีกว่า หรือนักกฎหมายดีกว่า เขาน่าจะเป็นคนที่ ให้ข้อมูลคำชี้แนะเราได้มากกว่า ตรงนั้นอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายแหละ บางทีมันก็จำเป็น ในจุดที่เราจะต้องจ่ายก็ต้องจ่ายนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้ก่อนครับสวัสดีครับ